สวัสดีจ้า พบกับช่องเต็งตองชาแนลเด้อจ้าเด้อพามาเล่นสวนหย่อมจ้า เด็กๆก็เล่นสวนหย่อมกันอยู่จ้า เต็มเลย เขามาหาเมืองต้นกล้วยกันชมต้นกล้วยมัน มันกล้วยหอมกล้วยหอมเขา กล้วยยางงามเลยต้นสูงสูงแหม มึงดีจ้ะพี่ สูงจำนี่ มึงพุ่น จะใจไม่คำไหม ต้นใหญ่คัก ต้นมันสูงเกินเนาะ โอ้ สูงโพดบักฮุง ตาเห็นหุงบ่บัดนี้ <laughs> ตาเห็นหุงคักบ่บัดนี้เห็นอยู่หุงนิดหน่อยเนาะบ่แม่นหุงใหญ่ๆเห็นหุงนิดหน่อยบ่แม่นหุงใหญ่ๆ ติดเบิ่งผัก ปลูกไว้ข้างไอ้สวนหย่อม เบิ่งต้นกล้วยแหมต้นใหญ่คักแท้ ดินข้างสวนหย่อมนั่นเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวนี้สวนหย่อมอยู่หม้องนี้ พู้น ต้นใหญ่แรง ซ่อนต้นกล้วยเขาเนาะ เครือใหญ่เลยเอาบ้านนี่ซื่อๆนี่นี่แค่นี้พอดีพอพอดีนี่เลย บ่สูงบ่สูงส่ำนี่พอดีนี่ นี่เห็นบ่พอมันเป็นเครือมันก็จะ ต่ำๆจังซี่เลยนี่ แต่ว่าหน่วยบ่งามเนาะ ฮึบเหลี่ยมจะหมดแล้วหน่วยบ่งามจักหน่วยบ่ใหญ่ดอก ใหญ่แต่ต้นซื่อๆอันนี้มันค้ำ ต้นนี้ค้ำต้นนี้ไว้อยู่ ต้นนี้บ่ทันเถาะบ่ทันได้บ่ทันแตกท้องอันนี้อยู่แต่ว่าต้นนี้ค้ำกันไว้ เนี่ย ค้ำกันไว้ข้าง ป้าต้นกล้วยมึงมึงกอกล้วยไหม เป็นตาเฮ็ดกระทงเนาะ โอ้ มาซื้อจักต้นเฮ็ดกระทงนะเนาะ พอซื้อไหม พอซื้อต้นกล้วยจักต้นเฮ็ดกระทงว่าซั่น คือสิเฮ็ดได้ลำใหญ่คัก เนาะใกล้สงกรานต์แล้วซั่นเนาะ เอ้ยใกล้สงกรานต์ว่าซั่นโอ้ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ใกล้ลอยกระทง เนาะกอใหญ่จังซี่แหมพี่ เฮ็ดกระทงแหม โอ้ ตอนซ่อนนี่ กล้วยไหม แต่ว่าหน่วยมันใหญ่ดอกเหลี่ยมเหลี่ยมยังเหลี่ยมบ่ทันหมดอยู่ ใกล้ลอยกระทงแล้วเนาะ ต้นกล้วย โอ้ยมันสะอมไอ้ ผักอีเลิศผักคุณเลิศ ผักอีเลิศ หรือใบชะพูเนาะที่เอิ้นใบชะพูกินกับแกงหน่อไม้ก็แซ่บๆเลย โอ้อ่อนซ่อนกันว่ะซ่อนต้นกล้วยลำกล้วยแหมเป็นตาเฮ็ดกระทงแหม เดี๋ยวใกล้ลอยกระทงเดี๋ยวมาขอซื้อเขา ติดนี่ ต้นกำลังงามตะกี้เห็นต้นหม้องนี้เห็นมีผู้อยู่เด้เห็นเป็นผู้ที่เขาเคี่ยวหมากเนาะ สงสัยเอาออกถิ่มไปแล้ว อืมคง ปลูกสวนหย่อมเป็นสวนหย่อม นี่มะเขือพวงมะเขือพรวง โอ้ไปจะกินน้ำพริกกะปิเนาะ ทำน้ำพริกกะปิมะเขือพวงปลูกไว้ ส่วนข้างสวนหย่อมเนาะปลูกยังได้กินหมด ติดนี่จ้า มาเคียบมาเคียบ ต้นมะเขียบมะเขียบ เพราะท่านเป็นหน่วยอยู่ มะเขียบมะเขียบแต่กำลังเป็นดอกกำลังเป็นดอกนั่นดอก กำลังออกดอกนั่น ดอกหนึ่งเห็นเนาะ เนี่ยออกดอก เป็นแล้ว ออกดอกแล้ว อืม ผสมดอกไม้ส้มสวนข้างสวนยอมไปซื้อดอกว่ามีหยังทั้งหลาย เบิ่งโอ้ตาลิตน ตาลิตนแห้ง คลิปนี้ ตาลิตนคัก อยากงามว่าเขาอยากอยากออก อยากออกเข้าเขา กล้วยหอมอันนี้น่าจะเป็นกล้วยไข่เออกล้วยไข่ อ๋อตามไปเลยเด้อ อ๋อเบิ่งดีๆเด้อกล้วยไข่ตัวนี้แม่เบิ่งสิเบิ่งกล้วยแนมเห็นบ่ แนมบ่ในหน่วยนั่นเห็นบ่ เห็นเด็ดๆบ่ มีเด็ดๆพร้อมแล้วนะ อ๋อเด็ดๆ เด็ดๆเด็ดๆ วันนี้มีเด็ดจีแล้วล่ะหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยจ้ะติดศูนย์ไว้เลย นี่จ้ะ ต้นดอกไม้ สวนปัดสวนยำ นางหลินหอมดอกไม้เนาะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเต็งตองชาแนลนี้ด้วยจ้ะเด้อ นี่ละจ้าขอบคุณมากค่ะค่ะ